บัดนี้นั้นมีความเคลื่อนไหวไปทางดีชั่วประการใดบ้าง จึงได้นำมาชี้แจงให้พี่น้องทั้งหลายทราบพอเป็นแนวทางของผู้นำ สำหรับหลวงตาเองตั้งแต่อุปสมบทมาแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรมไม่ให้ด่างพร้อย มีความรักศีลรักธรรมเต็มหัวใจ การศึกษาเราเรียนอยู่กี่ปีก็ตามไม่เคยมีความล่วงเกินในศีลโดยเจตนาลามกแม้นิดเดียวเพราะฉะนั้นจึงมีความอบอุ่นภายในศีลของตน จากการ ศึกษาเราเรียนแล้วก็ออกปฏิบัติ เต็มกำลังความสามารถ ตั้งแต่เริ่ม จาก หยุดจากการเรียนแล้วก็ก้าวเข้าสู่ป่าสู่เขาลำเนาไพร ปฏิบัติตนตามเยี่ยงอย่างของพระพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญมาและได้รู้เห็นธรรมจนตรัสรู้ขึ้นมาเป็นศาสดาสอนโลก จากนั้นก็พระสงฆ์สาวก ปฏิบัติดำเนินตามพระพุทธเจ้าในสถานที่เหมาะสม ในครั้งพุทธกาล ในสมัยปัจจุบันนี้เรียกว่า มหาวิทยาลัยป่า มหาวิทยาลัยป่าคือเป็นสถานที่สงบเงียบเป็นที่บำเพ็ญสะดวกสบายนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาทรงบำเพ็ญอยู่ในป่าในเขาลำเนาไพรทั้งนั้น กำจัดกิเลสด้วยจิตตภาวนา โดยลำดับลำดาพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกที่ตรัสรู้ขึ้นมาใน มหาวิทยาลัยป่าจากนั้นก็ประสิทธิ์ประสาทให้บรรดาสาวกทั้งหลายซึ่งเรียกว่าเป็นนักศึกษา ปฏิบัติจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพานขึ้นมาตามลำดับลำดา จนได้กลายเป็นสรณะของพวกเราได้กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจประจำมา ถึงกับว่าประเทศไทยเราเป็น ประเทศ แห่งพุทธศาสนาหลวงตาเองก็ได้อุตส่าห์พยายามบำเพ็ญตามแนวทางที่ท่านทรงดำเนินไว้แล้ว ตามตำรับตำราที่ได้ศึกษามามากน้อย ไม่ได้หยุดหย่อน อ่อนกำลังหรืออ่อนแอไปท้อแท้เหลวไหลไปในวรรคใดตอนใด ในการปฏิบัติ ศีลธรรมทั้งหลายมีความเข้มแข็งเป็นลำดับลำดาเพราะมีความมุ่งหน้าต้องขออภัยตามความสัตย์ความจริงที่ตั้งไว้ในใจ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่าในชาตินี้ขอเป็นพระอรหันต์เท่านั้น เมื่อได้อ่าน อรรถธรรมเป็นที่เข้าใจและมีข้อสงสัยอยู่เป็นบางตอนเกี่ยวกับมรรคผลนิพพาน ว่าจะมีจริงอยู่ตามตำรับตำราท่านสอนไว้อย่างไรหรือไม่ ก็ได้เข้าไปกราบอบรมศึกษากับหลวงปู่มั่นจนเป็นที่พอใจในเรื่องมรรคผลนิพพาน หาสงสัยไม่ได้แล้ว จากนั้นก็ก้าวดำเนินเพื่อมรรคผลนิพพานเต็มกำลังความสามารถ นับตั้งแต่ศีลก็บริสุทธิ์เต็มหัวใจอบอุ่นไปสถานในป่าในเขาลำเนาไพรคนเราเมื่อมีศีลเป็นที่อุ่นในตัวเองแล้วจะไปสถานที่ น่ากลัวขนาดไหนก็ไม่น่ากลัวเพราะศีลนี้สามารถที่จะ นำตนให้ไปสู่สวรรค์หรือพรหมโลกได้แม้จะยังไม่ถึงนิพพานก็ตาม ความอบอุ่นในศีลนี้เป็นที่พึงพอใจ อยู่ที่ไหนไม่กลัวตาย บำเพ็ญภาวนาในป่าในเขาสมัยแต่ก่อนมีแต่สัตว์เสือเนื้อร้ายเต็มไปหมด ไม่ว่าภาคใด พวกช้างพวกเสือพวกหมีพวกงูพวกเนื้อนี่เต็มไปหมดธรรมดาต้องกลัวสัตว์โลกต้องกลัวตายทั้งนั้นนี่เราเองก็กลัวตายแต่อำนาจแห่งศีลธรรมครองใจแล้วทำให้เกิดความอบอุ่นกล้าหาญชาญใจ ตายแล้วเราต้องไปสวรรค์เป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็ก้าวขึ้นสู่พรหมโลก หากกิเลสยังไม่สิ้นสุดจากหัวใจก็หากว่ากิเลสสิ้นสุดจากหัวใจแล้วเราก็จะถึงพระนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้แหละนี่เมื่อได้รับการอบรมจากหลวงปู่มั่น ว่ามรรคผลนิพพานนั้นเป็นอากาลิโกสดสดร้อนร้อนอยู่กับผู้ปฏิบัติทุกคน ไม่เลือกว่าเป็นหญิงเป็นชายนักบวชและฆราวาสเช่นเดียวกับกิเลสเป็นกิเลสตลอดมาสดสดร้อนร้อน ใครทำบาปได้บาปใครทำบุญได้บุญ ตลอดมา ธรรมะก็เป็นอากาลิโกไม่มีกาลเวลาเช่นเดียวกัน บำเพ็ญคุณงามความดีให้เกิดมากประโยชน์มากน้อยเพียงไรคุณงามความดีก็จะปรากฏขึ้นจากการปฏิบัติสดสดร้อนร้อนตลอดไปอย่างนั้นแหละเราภูมิใจในการปฏิบัติ พูดที่เรื่องศีลก็ไม่หาที่ต้องติไม่ได้ ในหัวใจเป็นความอบอุ่นตลอดมา จากนั้นก็ก้าวขึ้นสู่ทางด้านจิตตภาวนา สมาธิท่านกล่าวไว้ในตำรับตำราซึ่งเต็มไปด้วยชื่อเสียงของสมาธิปัญญาศรัทธาวิมุตติหลุดพ้น แต่เราก็ยังมีแง่สงสัยแม้จะไม่สงสัยมรรคผลนิพพานก็ตาม แง่สงสัยเคลือบแคลงที่เรายังไม่เห็นมรรคเห็นผลก็ยังมีอยู่ธรรมดา เมื่อปฏิบัติต่อไป สมาธิ คือความสงบร่มเย็นของใจ ความแน่นหนามั่นคงของใจไม่วอกแวกคลอนแคลนตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสซึ่งเป็นข้าศึกรอบด้านสำหรับคนมีกิเลส ใจที่มีสมาธิย่อมอิ่มอารมณ์ภายในตัวเองเรียกว่าธรรมครองใจ ไม่ดิดดิ้นรนกวัดแกว่งไปหาสิ่งที่เป็นภัยเหล่านั้น เร่งสมาธิเข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นที่พออกพอใจไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ในป่าในเขาอดอิ่มประการใดไม่สนใจเพราะทำความชุ่มเย็นมีอยู่ภายในใจแล้วเป็นความเอิบอิ่มตลอดเวลาในอิริยาบถทั้งสี่ ไม่สนใจว่าการอยู่การกินการหลับการนอน จะเป็นความ ขาดเขินบกพร่องประการใดใจไม่สนใจเพราะธรรมเป็นเครื่องดื่มของใจมีเต็มหัวใจอยู่แล้ว ในขั้นสมาธิก็เต็มหัวใจสำหรับผู้ปฏิบัติ จากสมาธิแล้วก็ก้าวขึ้นสู่ปัญญาปัญญานี้เป็นความฉลาดแหลมคมมากไม่ได้เหมือน ปัญญาที่เราเรียนในตำรับตำราปัญญาขึ้นเกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกท่านบำเพ็ญเกิด สติปัญญา แก้วกล้าขึ้นมาสามารถสังหารกิเลสออกจากใจได้โดยสิ้นเชิง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยการภาวนา พระสงฆ์สาวกตรัสรู้ด้วยการภาวนาและตรัสรู้ด้วยปัญญาเป็นสำคัญก่อนที่จะตรัสรู้ต้องมีสติปัญญาเต็มหัวใจแล้วตรัสรู้ขึ้นมา เราก็ดำเนินตามนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าพุทธศาสนานี้เป็นพุทธศาสนาที่ท้าทายต่อมรรคผลนิพพานตลอดมา กระทั่งปัจจุบันนี้ยังจะท้าทายรับรองมรรคผลนิพพานว่า มีสมบูรณ์พูนผลตลอดเวลาเมื่อยังมีผู้ปฏิบัติตามอยู่แล้ว ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้านี้คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานโดยตรง ไม่มีคำว่าการสถานที่เวลาเข้ามาทำลายการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของตน จะต้องตักตวงเอามรรคผลนิพพานขึ้นเป็นลำดับลำดาเช่นเดียวกับคนที่มีความสมัครรักใคร่ใฝ่ใจต่อกิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหาสิ่งเหล่านี้จะทวีรุนแรงขึ้น เป็นลำดับผลของมันจะก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้สัตว์โลกตลอดไปไม่มีกาลเวลาเข้ามาทำลายได้เลย สำหรับการบำเพ็ญธรรมก็เหมือนกัน สดสดร้อนๆที่จะให้ผลแก่ผู้บำเพ็ญ นี่เราก็ได้บำเพ็ญเต็มความสามารถของเรา ปัญญาที่เริ่มไหวตัวเบื้องต้นซึ่งเราไม่เคยรู้เคยเห็น เห็นตั้งแต่ในตำรับตำราเข้ามาปรากฏขึ้นภายในจิตใจ กิเลสที่เคย ปิดบังลี้ลับ กำหัวใจเราไว้ให้มืดบอดตลอดมานั้นก็ค่อยกระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งปัญญา ชำระล้างโดยลำดับ ถึงขั้นปัญญาอัตโนมัติ สติปัญญาอัตโนมัตินั่นหมายถึงว่าธรรมมีกำลังภายในใจ แล้วเป็นการฆ่ากิเลสเป็นความเพียรอัตโนมัติไปในตัวโดยไม่มีการบีบบังคับหรือถูไถกันไปเหมือน ดังที่เราเคยปฏิบัติมาในเบื้องต้น เมื่อธรรมมีเต็มหัวใจ สติปัญญามีพอครองตัวแล้วจิตใจย่อมมีกำลังมีความสะอาดผ่องใสสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นเป็นลำดับ กำจัดความมืดบอดทั้งหลายภายในจิตใจนี้ออกด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราจิตใจดวงนี้แหละที่เคยมืดบอดเคยเป็นส้วมเป็นฐานของกิเลสให้มันขี้ลดเยี่ยวลดมาตลอดเวลา สิ่งเหล่านั้นได้กระจายออกกระจายออก ความกระจายออกแห่งสิ่งสกปรกทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งเป็นตัวมืดดำ ใจก็มีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาโดยลำดับ แล้วก็เริ่มรู้เริ่มเห็นสิ่งต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมาเกี่ยว กับจิตใจด้วยเฉพาะจิตนี้ด้วยก็มีความสว่างกระจ่างแจ้งภายในตัวขึ้นมา สติปัญญาบุกเบิกเพิกถอนสิ่งที่ปกปิดกำบังออกเป็นลำดับลำดา จนกระทั่งกิเลสที่เป็นความมืดมิดปิดตานั้นจางลงไปจางลงไป ใจซึ่งเป็นนักรู้รู้ไปเรื่อยๆสว่างกระจ่างแจ้งไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นจิตใจได้กิเลสได้ขาดสะบั้นลงจากใจไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว ความสว่างจ้าขึ้นมาภายในจิตใจนั้น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเป็นฉันใดไม่ไปทูลถามท่านเพราะเป็นธรรมอันเดียวกันรู้เห็นจากใจซึ่งเป็นนักรู้อันเดียวกัน ท่านว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมีตลอดถึงสัตว์ประเภทต่างๆที่เต็มท้องฟ้ามหาสมุทรซึ่งเสวยกรรมตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนมีหายสงสัยไปหมดเพราะสิ่งเหล่านี้เคยมีมาดั้งเดิมตั้งกับตั้งกัน เป็นแต่เพียงว่าใจมันบอดด้วยอำนาจแห่งกิเลสปิดบังหุ้มห่อไว้สิ่งเหล่านั้นจะมีมากมายขนาดไหนมีมากี่กับกี่กันก็มองไม่เห็นไม่รู้สุดท้ายก็ปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี เช่นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานไม่มีสิ่งทั้งหลาย ไม่มีปฏิเสธโดยประการทั้งปวงนี่ขาดสะบั้นลงไปหมดจิตใจรู้ไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างว่าบาปเป็นยังไงฐานที่เกิดของบาปเกิดมาจากไหนบุญเป็นยังไงฐานที่เกิดของบุญของบาปเป็นยังไงกระจ่างออกไปนรกสวรรค์พรหมโลกถามกันหาอะไร เมื่อความรู้ไม่มีเขตมีแดนครอบโลกธาตุนี้แล้วอะไรที่อยู่ในแดนโลกธาตุนี้จะรู้จะเห็นไปหมดนี่อำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมตามหลักศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ว่าสวากขาตธรรม คือธรรมนั้นตรัสไว้ชอบแล้วถ้าเป็นแบบแปลนแผนผังก็ถูกต้องทุกแง่ทุกมุม ใครนำแปลนใดออกไปกลางปลูกบ้านปลูกเรือนตึกรามบ้านช่องกี่ห้องกี่หับความใหญ่โตละหูฐานมากน้อยเพียงไร จะปรากฏเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาจากแบบแปลนแผนผังนั่นแหละ <coughs> อันนี้ธรรมคือแบบแปลนแผนผังของบุญของมรรคผลนิพพาน นรกทุกอย่างเห็นหมดในนั้น อยู่ไม่พ้นจากจิตใจนี้ไปได้นี่แหละความรู้แจ้งของพระพุทธเจ้าจิตที่เปิดเผยออกจากสิ่งที่ปิดบังหุ้มห่อแล้วย่อมกระจ่างแจ้งเช่นเดียวกัน <coughs> เพราะธรรมนั้นเป็นอากาลิโก คือมีอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากใจเป็นอากาลิโกรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นแต่เพียงว่ารู้ด้วยความมืดบอดเพราะกิเลสปิดบังเอาไว้กับรู้ด้วยความเปิดเผยที่กิเลส ขาดสะบั้นลงไปจากใจหมดแล้วมีแต่ความรู้ล้วนๆรู้ไปหมดทุก ชิ้นทุกอันไม่มีอะไรปิดบังลี้ลับท่านจึงเรียกว่าโลกวิทู <coughs> พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมารู้แจ้งโลกโลกนอกโลกใน โลกในได้แก่พระทัยกิเลสขาดสะบั้นไปหมดรู้แจ้งแทงทะลุไปหมดโลกนอกออกมาไปจากบุญจากบาปนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆรู้แจ้งแทงทะลุไปหมดนี่ท่านจึงไม่ต้องถามใครเพราะใจนี่เป็นนักรู้เมื่อถึงกาลเวลาที่ควรจะรู้แล้วปิดไม่อยู่ใครจะว่าอันใดมีไม่มีใจนักรู้นี้จะเป็นผู้พิสูจน์ ด้วยความรู้ความเห็นของตนโดยไม่ต้องหาใครมาเป็นสักขีพยานเลย <coughs> ดังพระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ขึ้นมาพระองค์ไม่ต้อง ถามผู้ใดและไม่หาผู้ใดมาเป็นสักขีพยานทรงความเป็นศาสดาขึ้นทันทีและสอนโลกตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้ เพราะประจักษ์ในพระทัยพอแล้วกับความ รู้ความเห็นทุกอย่างอยู่ในพระทัยนั้นหมดแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปถามใครบรรดาสาวกที่บรรลุธรรมขึ้นมาก็รู้อย่างนั้นไปโดยลำดับลำดาตามนิสัยวาสนาของตน ไม่มีอะไรจะปิดบังหุ้มห่อเอาไว้นี่คือธรรมแท้ เราปฏิบัติตามศาสนธรรมนั้นเราจะได้เจอมรรคเจอผลดังที่กล่าวมาแล้วนี้สำหรับหลวงตาแล้วได้ เรียนให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่าเวลาจิตนี่มันมืดมันมืดจริงๆจะพาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาตั้งสติสตังไม่อยู่ ความภาคความเพียรล้มเหลวล้มเหลวแต่สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยหลายครั้งหลายหนจิตก็ตั้งตัวได้ตั้งตัวได้รวมเข้าเป็นสมาธิได้จากนั้นก็เป็นปัญญาสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา เรียกว่าเป็นตัวของตัวขึ้นมาเป็นลำดับลำดับถึงขนาดที่ว่าฟาดกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปจากใจประหนึ่งว่าเรียกว่าฟ้าดินถล่มในขณะที่กิเลสได้ขาดสะบั้นลงจากใจ เป็นฟ้าดินถล่มขึ้นมาเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสามแดนโลกธาตุนี่ ยกเรียกว่า สาธุการทั่วหน้ากันไปหมด มากไหมเทวบุตรเทวดา ที่อนุโมทนาสาธุการและแสดงความอัศจรรย์ขึ้นแก่เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ในขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แม้เราตัวเท่าหนูก็ปิดไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มี กระจายทั่วถึงกันหมด นี่แหละความสะเทือนสะท้านของธรรมอัศจรรย์ เต็มสัดเต็มส่วนเมื่อความเลวร้ายคือกิเลสได้ขาดสะบั้นลงจากใจธรรมแสดงความอัศจรรย์ขึ้นมาด้วยความเป็นธรรมจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเป็นเดียวกันแล้วรวมเรียกว่าเป็นธรรมธาตุธรรมธาตุนี้แหละที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทรงอยู่ตลอดมาอย่างทุกวันนี้ นี่คือความจริง เวลาได้ปรากฏขึ้นมาใครจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตาม เราเชื่อในความรู้ของเราที่สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้นโดยความประจักษ์ใจแล้วไม่จำเป็นจะต้องหาใครมาเป็นสักขีพยาน ที่มันเหลวไหลอยู่เวลานี้ก็เพราะกิเลสมันปิดบังหุ้มห่อความจริงเอาไว้ มันแทรกแซงความจอมปลอมเข้าไปกระซิบกระซาบให้เป็นความจอมปลอมลบล้างความจริงของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้ไปตลอด เรียกว่ากิเลสนี้เป็นฝั่งหนึ่งแห่งมารทั้งหลาย ธรรมเป็นฝั่งหนึ่งแห่งความจริงทั้งหลาย เป็นความจริงล้วนๆคือธรรมเป็นความจอมปลอมล้วนๆคือกิเลส ลบล้างธรรมตลอดมาอย่างนี้แล้วย่นเข้ามาก็คือมาลบล้างในหัวใจของพวกเราเฉพาะอย่างยิ่งคือชาวพุทธ ท่านว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีนี่ ถูกกิเลสเข้าไปปิดตันไว้หมดไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มี สิ่งที่มีนั่นคืออะไรเมื่อบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานไม่มีแล้วอะไรโลกนี้สูญไปเหลือสิ่งเหล่านี้จึงไม่มีสิ่งถ้าไม่สูญเมื่อใจไม่สูญแล้วธรรมชาติอันนี้ก็สิงอยู่กับใจคือกิเลสตัวจอมปลอมมันเข้าแทรกสิงจิตใจของเราทั้งหลาย เฉพาะอย่างยิ่งคือชาวพุทธไม่ยอมรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้แล้วโดยถูกต้อง ว่าสภาวะธรรมทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนี้มี กิเลสมันลบล้างว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์พรหมโลกอะไรไม่มีทั้งนั้นสิ่งที่มีชื่อเด่นอยู่ในหัวใจเราก็คือมีตั้งแต่ความอยากความทะเยอทะยานอันเป็นทางโล่งของกิเลส ผลักไสจิตใจให้บืนไปตามมันเท่านั้นความโลภเป็นยังไงนี่เรียกว่ากิเลส ความโกรธคือกิเลส ความหลงคือกิเลสราคะตัณหาคือกิเลสนี่เป็นภัยต่อผู้ใด เป็นภัยต่อเราที่อยู่ใต้อำนาจของมันนั่นแหละมันบีบบังคับให้โลภโลภแล้วมันก็บีบบังคับ ปิดบัง กรรมทั้งหลายซึ่งเป็น ความจริงนั้นออกเสียเช่นว่าทำลงไปอยากเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ไม่พอ ทำบาปทำกรรมไม่คำนึงคำนวณถึงที่แจ้งที่ลับทำไปแบบด้วยความอยากความทะเยอทะยานเห็นไปตามกิเลสทั้งหมดเลยลบล้างบาปทั้งหมดไปเลยว่าบาปไม่มีบุญไม่มีสิ่งที่มีก็มีแต่ความทะเยอทะยานความดีดความดิ้นความโลภความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้ไม่ไว้หน้าใครขอให้ได้ก็เป็นที่พอใจนี่คือทางเดินของกิเลสคันเดินไปตามมันไปเท่าไหร่ แทนที่ผู้ที่ได้มาจากความโลภมากน้อยเพียงไรจะได้ความสุขความสบายหาได้ความสุขความสบายไม่เพราะกิเลสคือความหิวโหยความโลภคือความหิวโหยอยากได้ตลอดเวลาได้มาพอกพูนขนาดไหนมันก็ไม่พอใจอยากได้อีกอยากได้อีกทวีคูณขึ้นเป็นลำดับก็เรียกว่าเราหิวไปเป็นลำดับ ความหิวเป็นความสุขแล้วเหรอ เพราะคนหิวข้าวก็เป็นทุกข์คนหิวน้ำหิวหลับหิวนอนเป็นทุกข์ทั้งนั้น ความหิววิ่งตามกิเลสจะไม่สร้างกองทุกข์เข้ามาเผาหัวใจอะไรจะสร้างฟืนไฟในเตาไม่ได้มาเผาหัวใจเราแต่ความโลภคือกิเลสตัวนี้เผาได้ตลอดเวลาความโกรธความเครียดแค้นทำลายกันก็คือกิเลสสังหารเราได้ตลอดเวลาราคะตัณหาความทะเยอทะยานความดีดความดิ้นกับกามราคะนี่ก็ได้ไม่พอได้ไม่พอนี่ก็คือฟืนคือไฟ มาเผาไหม้กันแหลกเหลวเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น เราชาวพุทธจึงควรเห็นโทษของมันสิ่งเหล่านี้มันสร้างโทษสร้างกรรมมาประจำในใจของสัตว์ทั้งหลายตลอดมา กี่กับกี่กันแล้วทั้งๆที่ธรรมท่านแสดงไว้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นโทษมันเป็นมหาภัยต่อจิตใจแต่เราไม่ฟังเสียงเพราะสู้กำลังของกิเลสฉุดลากไปไม่ได้ก็ต้องวิ่งตามมันไปเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วสัตว์โลกทั้งหลายมีมนุษย์ชาวพุทธเราเป็นต้นจึงพากันดีดกันดิ้นตามความทะเยอทะยานของกิเลสที่ฉุดลากไปลากไปความทุกข์จึงไม่เคยว่างในหัวใจเลย <coughs> วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าคนทุกข์คนจน ถ้ามีแต่ความดีดความดิ้นอย่างนี้แล้วก็มีการสร้างกรรมไปในตัวของเรานั่นแหละ แล้วก็หาความสุขไม่ได้ บางวันนอนไม่หลับ เพราะความดีดความดิ้นความทะเยอทะยานของจิตใจ มันพาดีดพาดิ้นนอนไม่หลับและบางรายฆ่าตัวตายก็มี <coughs> นี่ก็คืออำนาจของกิเลสมันทำลายสัตว์แต่หาได้รู้ไหมว่ามันทำลายสัตว์มันสร้างความหวังไปข้างหน้าเรื่อยๆให้หวังตลอดเวลาแม้ไม่ได้ก็ให้หวังนี่คือกิเลสฉุดลากไปฉุดลากไป จึงต้องอาศัยธรรมเป็นเครื่อง ยับยั้งกันไว้ให้พอประมาณ ความอยากจะให้อยากเกินประมาณ ความอยากเกินประมาณเป็นน้ำล้นฝั่งนั้นก็เท่ากับฟืนไฟเผาหัวใจเราตลอดเวลา หาความสุขไม่ได้เศรษฐีมีเงินกองเท่าภูเขาก็หาความสุขไม่ได้เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่กองเงินกองทอง ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีมันมีอยู่ที่หัวใจสัตว์โลกนี้ต่างหาก เราจึงต้องปรับปรุงจิตใจของเราด้วยธรรมอย่าให้โลภเกินประมาณ ความอยากสัตว์โลกเกิดมาอยากได้ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าอยากของผู้มีธรรมมีประมาณความพอดีพอดี